สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยครับ ผมยิ่งครับช่องดูพระดีครับ วันนี้นะครับผมมีโอกาสได้มารีวิวให้ชมนะครับ เป็นมีดหมอนะครับหลวงปู่บุญมาโชติธรรมโมครับจะสร้าง สามร้อยเก้าสิบเก้า เล่มทุกรายการ รายการนี้เป็นรายการ สองจุดห้า นิ้วนะครับ สองจุดห้า นิ้ว พร้อมปอกด้ามเป็นไม้นะครับ ปอกไม้นะครับ เป็นเหล็กน้ำพีนะครับ เป็นเหล็กน้ำพี run number ทุกทุกเล่มนะครับนี่สวยมากนะครับนะครับ พกพาแล้วก็ไว้หิ้งบูชาอะไรได้หมดเลยนะครับ สะดวกนะครับ เบากระทัดรัดนะครับ แล้วก็เล่มนี้ครับ รายการนี้นะครับห้านิ้วเนี่ยรายการนี้คือรายการที่ค่อนข้างจะนิยมนะครับนี่ฮะเหล็กน้ำพีปอกด้ามแกะสลักเป็นรูปพ่อแก่นะครับ สวยมากๆนะครับ ดูนี่ฮะ run number ทุกเล่มนะฮะ run number ทุกเล่มเลยนะครับเหล็กน้ำพีแท้เลยนะครับห้านิ้วหลวงปู่บุญมานะครับปลุกเสกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปพิธีปลุกเสกให้ดูนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาให้ชมกัน เพราะว่าจะแพ็คส่งนะครับสำหรับท่านที่จองไว้นะครับ ส่วนท่านที่ไม่ได้จองหรือว่าท่านที่อยากได้ต้องขออนุญาตนะรอหลุดก่อนนะครับ เพราะว่าบางท่านอาจจะไม่สะดวกหรือติดต่อไม่ได้อย่างนี้ครับ เดี๋ยวมีหลุดให้ให้กันให้ให้เล่นหากันนะครับ นี่ครับสวยมากนะครับ สวยงามทุกเล่มเลยนะครับ จะสร้างน้อยมากครับสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับ น้อยจริงนะครับ เพราะว่าเป็นมีดที่สวยมากนะครับ ท่านใดอยากดูเพิ่มเติมนะฮะอยากหรือว่ารอหลุดรอหลุดจองอะไรอย่างนี้ก็ทักไลน์เข้ามานะครับ แอดพระดีมีแอดด้านหน้านะครับ ตอนนี้ก็จะมีสองรายการนี้นะครับ จริงๆแล้วเราจองไว้เยอะกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างมาให้ชมนะครับ ที่เหลือก็แพ็คจะส่งเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ท่านใดสนใจเครื่องรางนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ แอดพระดีมีแอดด้านหน้านะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ